มิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ นะโมมหาสังฆาสติวิสุทธา ขังนะโม มะกาติโมสติสุนัขตังสุมังคลังสุปะตังสุโหติตังสุขโนสุโห โตจะ
โนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสี
ชยันโตกมะ ชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังค สุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโน รากินาปทากินานิกตวานร
ซึ่งเป็นเจ้าอำเภอเวียงป่าเป้าด้วย เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ ตั้งอยู่ได้สุดท้ายจะดับไป จากบ้านอย่างนี้ อาตมาภาพในนามคณะสงฆ์
มีโอกาสได้ปฏิบัติศีล บัดนี้เหมาะสมแล้วที่ท่านอยู่ในบ้าน รักษาศีลทั้งห้าข้อให้ได้ และท่านจะเต็มไปด้วยความสุข จะได้สวดพุทธมนต์บางบทที่มีความสำคัญ นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะ คะวะ สา พุทธังสานา กัจฉามิ สาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาสิกขาปะทังสมาธิยามิปะเยสุปิสาจาราเวรมณีสิกขา